คนที่เกิดในวันที่ 22 ลักษณะทั่วไปของคนที่เกิดในวันที่ 22 นั้นมักจะเป็นคนที่มีอารมณ์อ่อนไหวเปลี่ยนใจง่าย เป็นคนที่จิตใจโลเลเอาแน่เอานอนมักไม่ค่อยได้ เป็นคนหูเบาและเชื่อคนง่าย นิสัยบางครั้งค่อนข้างที่จะดื้อรั้น แต่หากปักใจในสิ่งใดแล้วก็ยากที่จะเปลี่ยนใจได้ คนที่เกิดในวันนี้เป็นคนที่มีระเบียบเรียบร้อย จะทำอะไรก็เป็นคนที่ละเอียดละออรักษากฎเกณฑ์ ไม่ชอบให้ใครแหกกฎใดๆทั้งสิ้น เป็นคนที่มีความสามารถเพียงพอที่จะทำงานหรือเป็นผู้นำ แต่มักจะเป็นคนที่ไม่ค่อยมั่นใจในตนเอง ในเหตุการณ์ที่มีการเปลี่ยนแปลง เป็นคนที่มีสติปัญญาดีแต่ไม่ค่อยแสดงออก เป็นคนที่เรียนรู้อะไรได้ไว แต่หากมีโอกาสก็จะสามารถเรียนรู้ได้สูงเท่าที่ตัวเองต้องการ เป็นคนที่ค่อนข้างสุขุมรอบคอบ ทำอะไรมักจะต้องไตร่ตรองหรือคิดทบทวนอยู่เสมอ เป็นคนที่มีความสามารถในเรื่องของศิลปะและคำพูด ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันที่ 22 ในเดือนมกราคม คนที่เกิดในวันนี้มักจะเป็นคนที่สุขุม นุ่มนวล แต่มีหลักการและมีความคิดที่ดี แต่มักจะเก็บเนื้อเก็บตัวจากสังคม ไม่ค่อยมั่นใจในตนเองมากนัก ต้องการคนคอยอยู่ใกล้ๆ คอยบอกคอยสอนในทุกๆเรื่อง ทั้งๆที่ตัวเองนั้นก็มีความสามารถมากพออยู่แล้ว เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีเรื่องของความรักที่ค่อนข้างดี แต่กว่าจะสำเร็จก็ต้องใช้เวลาในการศึกษาดูใจกันนานพอสมควร คนที่เกิดในวันที่ 22 ในเดือนกุมภาพันธ์ ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันที่ 22 ในเดือนกุมภาพันธ์นั้น เป็นคนที่มีนิสัยทะเยอทะยาน รักความก้าวหน้า แต่มักที่จะตัดสินใจผิดพลาดบ่อยครั้ง บางครั้งก็จะต้องลองผิดลองถูกด้วยตนเอง ถึงจะรู้ว่าเป็นอย่างไร แม้ว่าจะพลาด แม้ว่าจะผิด แต่ก็ยังสามารถที่จะลองผิดลองถูกได้ด้วยตนเอง เพราะเชื่อตัวเองมากกว่าคนอื่น เป็นคนที่มีความดื้อรั้น อดทน แต่เป็นคนที่ทำงานหาเงินคล่อง เบาก็เป็นคนที่ไม่เลือก ในเรื่องของความรัก คนที่เกิดวันนี้มักจะขึ้นอยู่กับอารมณ์และความรู้สึกของตนเองอยู่เสมอ คนที่เกิดในวันที่ 22 ในเดือนมีนาคม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันที่ 22 ในเดือนมีนาคมนั้น เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีจิตใจที่ดี เข้ากับคนอื่นได้ง่าย เป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความรักหวังดีมีความจริงใจมากมาย แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตนเองมากนัก ทำให้ต้องตัดทอนความเจริญก้าวหน้าไปมาก โชคดีที่ความสามารถเหนืออยู่สิ่งใดและปรับตัวง่าย ความรักมักจะเป็นผู้แพ้อยู่เสมอ คนที่เกิดในวันที่ 22 ในเดือนเมษายน ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันที่ 22 ในเดือนเมษายนนั้น เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะเป็นคนใจร้อน วู่วาม จิตใจอ่อนไหวโลเลเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ หากมีลูกน้องบริวารที่ดีก็จะสนับสนุนส่งเสริมไปในทางที่ดีเช่นเดียวกัน แต่หากมีลูกน้องบริวารที่ไม่ดีก็จะชักนำสิ่งที่ไม่ดีไม่ดีมาสู่ตัวเอง เป็นคนที่ดื้อรั้นดันทุลัง ความรักมักเป็นคนที่ไม่ค่อยมีความมั่นคง คนที่เกิดในวันที่ 22 ในเดือนพฤษภาคม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันที่ 22 ในเดือนพฤษภาคมนั้น เป็นคนที่มีนิสัยที่ค่อนข้างที่จะไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เป็นคนที่อ่อนไหว ไม่ค่อยมีความมั่นใจในตนเอง ตัดสินใจโลเล เป็นคนที่คนอยู่ใกล้ๆเอาใจมักไม่ค่อยจะถูก เป็นคนที่ตั้งความหวังไว้กับชีวิตค่อนข้างสูง และจะพยายามทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้สมกับความที่ตัวเองตั้งความหวังเอาไว้ ในเรื่องของความรัก เป็นคนที่ค่อยๆเป็นค่อยๆไปไม่รีบร้อน คนที่เกิดในวันที่ 22 ในเดือนมิถุนายน ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันที่ 22 ในเดือนมิถุนายนนั้น เป็นคนที่มักไม่ค่อยมั่นใจในตนเองมากนัก มีนิสัยชอบปกป้องตัวเอง จนบางครั้งก็ทำร้ายคนอื่นรอบข้าง เพราะค่อนข้างที่จะเกรงตัวเองและจะทำให้ตัวเองนั้นเสียใจในภายหลัง เป็นคนที่ทำงานเก่ง แต่ก็ต้องมีเพื่อนฝูงหรือเพื่อนคู่หูคอยคิดและเป็นกำลังใจให้ ในเรื่องของความรักเป็นคนที่เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้ายรักๆเลิกๆกันอยู่อย่างนี้เป็นประจำ คนที่เกิดในวันที่ 22 ในเดือนกรกฎาคม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันที่ 22 ในเดือนกรกฎาคมนั้น เป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บความรู้สึกอ่อนไหวอยู่ภายใต้ท่าทีที่สงบนิ่ง เป็นคนที่ชอบปกป้องตัวเองจนทำให้บางครั้งชีวิตก็เกิดความผิดพลาด ไม่ค่อยมีความสุข บางครั้งก็ไม่ค่อยมั่นใจในตนเองมากนัก ทั้งๆที่ตัวเองนั้นก็มีความสามารถที่จะทำได้ เป็นคนที่ดื้อรั้นหากปักใจเชื่อในสิ่งใดแล้วค่อนข้างที่จะเปลี่ยนใจยาก ความรักก็มักจะทำให้เกิดทุกข์อยู่เสมอ คนที่เกิดในวันที่ 22 ในเดือนสิงหาคม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันที่ 22 ในเดือนสิงหาคมนั้น เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ หากมั่นใจในความสามารถของตัวเองแล้ว ก็จะทำอย่างที่ตัวเองตั้งใจอย่างสุดความสามารถ เป็นคนที่เฉลียวฉลาด รู้จักคิด สนใจในเรื่องของการศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ เป็นคนที่มักจะชอบเดินทางไกล ชอบธรรมชาติ และมีบุคลิกที่ค่อนข้างบางครั้งก็ขัดแย้งในเวลาเดียวกัน ในเรื่องของความรักมักจะมีมากมายและเจ้าชู้ แต่มักจะไม่ค่อยมีความสุขกับสิ่งที่ตัวเองทำ คนที่เกิดในวันที่ 22 ในเดือนกันยายน ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันที่ 22 กันยายนนี้ เป็นคนที่ค่อนข้างเก็บเนื้อเก็บตัว คิดเล็กคิดน้อย อ่อนไหวง่าย ถ้าหากเป็นผู้ชายก็จะมีความพยายามอย่างมากที่จะให้คนอื่นนั้น ให้ตัวเองนั้นเป็นคนที่มีความสำคัญ เป็นคนที่มีความเป็นผู้นำ แต่มักจะมีความไม่ค่อยมั่นใจในตนเองมากมายนัก ส่วนถ้าหากเป็นผู้หญิงจะเป็นคนที่ดื้อเงียบ และได้คู่ครองที่ดี แต่ถ้าได้คู่ครองที่ดีก็จะสามารถนำมาซึ่งความสุขให้กับครอบครัวได้ คนที่เกิดในวันที่ 22 ในเดือนตุลาคม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันที่ 22 ในเดือนตุลาคมนั้น เป็นคนที่ค่อนข้างโลเลไม่แน่นอน จิตใจค่อนข้างจะอ่อนไหว ตัดสินใจอะไรมักไม่ค่อยเด็ดขาด ต้องขอให้ผู้อื่นตัดสินใจให้อยู่เสมอ เป็นคนที่มีความสามารถหลายด้าน แต่ก็ต้องมีคนคอยสนับสนุนหรือผลักดันอยู่เสมอ ในเรื่องของความรัก มักจะต้องไตร่ตรองอย่างรอบคอบ ไม่ฉะนั้นแล้ว ความรักของคนที่เกิดในวันนี้อาจจะมีบาดแผลได้ไปตลอดชีวิต คนที่เกิดในวันที่ 22 ในเดือนพฤศจิกายน ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันที่ 22 ในเดือนพฤศจิกายนนั้น เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีความขัดแย้งในตนเอง เหมือนมีคนสองคนอยู่ในร่างเดียวกัน เป็นคนที่โลเลเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้ แต่หากใช้อารมณ์ก็จะทำให้ชีวิตขาดความก้าวหน้า เป็นคนที่ขยันประหยัดอดทน ส่วนในเรื่องของความรักมักจะขึ้นอยู่กับอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของตัวเองนั่นเอง คนที่เกิดในวันที่ 22 ในเดือนธันวาคม ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในวันที่ 22 ในเดือนธันวาคมนั้น เป็นคนที่ชอบการท่องเที่ยว รักการเดินทาง ไม่ชอบอยู่นิ่ง เป็นคนที่มีปัญหาในเรื่องของการทำความเข้าใจและการสื่อสารกับผู้อื่นอยู่เสมอ เป็นคนที่ไม่ค่อยไว้วางใจใครมากนัก รักความเจริญก้าวหน้า แสวงหาสิ่งใหม่ ให้ตัวเองอยู่เสมอ แต่ในเรื่องของความรักมักจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ่อยครั้ง